หลายคนถามเจ้าแม่ไอทีมาว่าทำไมลบคลิปออกจากช่องแล้วยอดวิวมันเป็นศูนย์คะ เป็นศูนย์เนี่ยหมายถึงว่าลงครั้งถัดไปก็เป็นศูนย์หรือคลิปอื่นๆเนี่ยยอดวิวมันน้อยลงอัตโนมัติเลยได้ค่ะเดี๋ยววันนี้เจ้าแม่ไอทีจะบอกให้นะแล้วก็บอกวิธีแก้ด้วยโอเคไหมแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและเคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปดูกันเลยค่ะจริงๆแล้วนะคะการลบคลิปออกจากช่องมันทำให้อัลกอริทึมหรือ เอ ไอ เนี่ยเขางงเขารวนเพราะเนื่องจากคลิปที่เราเปิดเป็นสาธารณะอยู่เนี่ยบางทีเนี่ยคนเขาก็ดูอยู่แล้วบางที เอ ไอ ก็นำส่งอยู่แต่เผอิญคลิปนี้มันหายไปวับปุ๊บหายออกไปเลย เอ ไอ งงค่ะมันก็เลยรวนเขาจับเลยนะคะจับที่ตัวช่องนะพอเราลงคลิปตัวใหม่ลงไปเนี่ยก็กลายเป็นว่า ทำให้อัลกอริทึมของช่องเนี่ยมันงงงรวนๆอย่างที่เป็นนั่นแหละแล้วก็ไม่นำส่งพอ เอ ไอ เขารวนอยู่เขาก็ไม่รู้จะนำส่งตามกลุ่มไหนดียังงงอยู่เอองงมากด้วยคราวนี้วิธีแก้คือให้เราลงคลิป ที่สองตามไปเลยด้วยนะคะหรืออีกอันนึงต้องลงสามคลิปต่อวันให้ได้ จะเป็นการช่วยบูสต์ให้ช่องอ่ะกลับมามียอดวิวเหมือนเดิมนะคะหลายคนอ่ะลบไปคลิปเป็นศูนย์ยอดวิวต่ำพอทำตามสเต็ปที่เจ้าแม่ไอทีบอกคือเอ่อลงคลิปสามคลิปต่อวันตามเวลาที่เคยสอนไว้ในช่องนะคะแล้วก็ลงคอนเทนต์อย่างสม่ำเสมอ นะคะแล้วก็ไลฟ์สดด้วย สองอย่างนี้จะช่วยดันให้อัลกอริทึมกลับมาเป็นเหมือนเดิมจากยอดที่เหลือหลักสิบก็กลับมาเป็นหลักหมื่นหลักแสนได้เหมือนเดิมเอาแล้วส่วนคลิปที่เราอ่ะไม่อยากได้อะค่ะเราจะทำยังไงดีให้เราปิดเป็นส่วนตัวเมื่อเราปิดเป็นส่วนตัวแล้วเนี่ย เอ ไอ เขาก็จะหยุดทำงานอ่ะพอหยุดทำงานก็ไม่ได้จำค่าตรงนี้ไว้แล้วเพราะฉะนั้นพอปิดไว้แล้วอีกเจ็ดวันคุณสามารถลบได้เลย เมื่อลบแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่ได้มีผลกับช่องแหละเนาะใครชอบเคล็ดลับข้อมูลดีๆแบบนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ทีกันบ้างแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกให้กับคนที่ยังไม่รู้